เอาละครับผม สวัสดีครับทุกๆคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของ NICKKI_CHAN นะครับผม และซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Go to Bed ซึ่งเป็นเกมที่เราจะต้องกลับไปนอน ซึ่งผมก็ไม่ได้ลงคลิปมาตั้งนานแล้ว คิดถึงทุกคนจังเลยอ่ะ อยากจะจุ๊บว่าทุกคนเลย ซึ่งก็ไม่มีอะไรจะพูดมากก็แค่คิดถึงทุกคนเฉยๆอ่ะ ซึ่งเราไปเล่นกันเลย Situation ที่ 1 โอ้ กลับไปนอน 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 what อุ้ย เมาส์หันช้ามาก โอ้ เมาส์ไม่ค่อยดีเลยฮะ มันมีให้ตั้งค่าปะเนี่ย เอ้า โคตรเลวร้ายว่าไอ้บ้าเอ้ย เมาส์ไม่ดีอะทุกคนตายละ เกมนี้ทำเมาส์มายังไม่ค่อยดีเลยฮะ เอ๊ะเหมือนผมได้ไปดูแบบช่อง YouTube อยู่นะว่าเราจะต้องคอยล็อกประตู คอยปิดหน้าต่างอะไรพวกนี้นะ ล็อกประตู ตู้ต้องคอยเก็บไหมเนี่ย หน้าต่างอยู่ไหนกันนะ โอ้หน้าต่างอยู่นี่ไง โถ ถ้าไม่ปิดแล้วมึงเอ้ย แล้วก็ไอ้ตรงนี้ไม่มีอะไร ทีวีไม่มี อุ้ยเมาส์มันแย่มากเลยอะทุกคน โอ้โห การหมุนเมาส์แย่มากทุกคน แล้วก็อันนี้เหรอ โอ้ เจ๋ง ไม่มีอะไร ตู้เย็น เครื่องปิ้งขนมปัง เอ๊ะ ซ่อนมีดอย่างนั้นเหรอ เจ๋งดี คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง น่าจะปลอดภัยแล้ว ต้องปิดประตูด้วยไหมเนี่ยปิดประตูด้วยเพื่อความปลอดภัย นอนได้แล้วฉันง่วงนอนเหลือเกินอะนี่คุณได้ล็อกประตูข้างหน้าหรือเปล่า ครับผม ผมล็อกไว้ Oh shit damn it คุณได้ปิดหน้าต่างหรือเปล่า ปิดครับ Oh damn it นี่คุณได้เปิดระบบการป้องกันที่บ้านหรือเปล่า เปิดสิ เป็นไง เป็นไง What the fuck อะไรอะนี่คุณได้ซ่อนมีดไหม ซ่อนสิ เอ้ย เอ้ย ไอ้บ้า แค่คืนแรกกูก็เก่งเกินไปไหมเนี่ย เหมือนตำรวจจะมาจับคนร้ายได้แล้วมั้ง ดีมากเลย ไม่มีใครนั้นเข้ามาได้ ไปสถานการณ์ต่อไปเลย สถานการณ์ที่ 2 subject B กลับไปนอน กลับไปนอน โอ้โห เป็นห้องที่โคตรจะสกปรกเลย อุ้ย ผมไม่ชอบเกมนี้เลยวะ ไม่ชอบเกมที่แบบทำระบบเมาส์ได้มาก โอ้ย มันขยับเมาส์ยากอะโอเค มีอะไรที่เราทำในนี้ได้ไหม เราจะยังไม่นอน เปิดประตูเห็นหน้าต่างปิดก่อนเลย ปิดหน้าต่างก่อน โอ้ยระบบเมาส์มากกูบอกตรงไอ้กูเริ่มหงุดหงิดแล้ว แล้วนี่คืออะไรอ่ะ โอ้ เป็นอะไรที่แปลกดีนะ โอ้ยบางทีระบบเมาส์ก็ดี บางทีระบบเมาส์ก็ไม่ดีอ่ะ เป็นเหมือนจะเป็นคนที่เพิ่งย้ายเข้าบ้านมาใหม่นะเนี่ย ล็อกประตูแล้วก็เปิดระบบความป้องกันก่อน เปิดระบบป้องกัน อุ้ยจะหันเมาส์ยากจังเลยอ่ะเฮ้ยฉันทนไม่ไหวแล้ว ล็อกประตู ตู้ไม่มี ซ่อนมีดด้วย ไม่น่าจะมีอะไรนะ ก็น่าจะมีแค่นี้ เรานี่มันช่างเก่งจริงๆเลยอ่ะ แต่ตรงนี้ไม่มีอะไรจริงนะ มันน่ากลัวอยู่นะเนี่ย เอาจริงนะทุกคน เราต้องล็อกประตูอะไรอีกไหม โอ้โห แล้ว <laughs> ในตอนนี้ผมอยู่หอซะด้วยสิ มาฝึกงานอยู่หอซะด้วย น่ากลัวจัง ซ่อนมีดซ่อนอะไรเสร็จแล้ว ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง ได้เวลานอนแล้วล่ะ ปิดไฟ วันนี้เหนื่อยจังเลยนะ คุณคิดว่าบ้านนี้ปลอดภัยหรือเปล่า ผมว่าปลอดภัยนะ ที่จริงก็ไม่ นี่คุณแน่ใจนะ ใช่ ดี อ้าว ฮะ ฮะ อะไรครับเนี่ย กะ what the fuck นี่ฉันอยู่ไหนเนี่ย What the fuck โอ้ กลับไปนอน อีเหี้ยแล้วโอ้โห กล้องกูหันยากซะด้วย โอ้ย shit man อะไรวะเนี่ย ฉันต้องการออกไปตอนนี้เลย โอ้ แล้วกล้องหันยากอะทุกคน ล็อก เอ้เหี้ยเสียงเพลงโคตรจะน่ากลัว ตายแล้ว เอ๊ะนั่นนี่ โอ้ย แบ่งขันยากที่กูเริ่มยินแล้วเนี่ย โอ้ย มันหันยากเลย โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย What the fuck ขอถ่ายปกคลิปหน่อยนะครับ ห้องตรงนี้ล็อกใช่ไหม โอ้กุญแจอยู่นี่ กูเดินแบบอย่างนี้แหละ มันหันยากกันทุกคน โอ้ย มันหันยากแท้หรือว่ากูจะต้องหันแบบ เอ๊ะ เฮ้ย นั่นนี่ ทำไมถึงปีนขึ้นนะ โอ้ ฉันจะต้องออกจากที่นี่ โอ้ ชิต นี่เราเป็นคนขัง โอ้ อ่ะ มันปิดอยู่ ฉันควรจะเช็ค อ้าว เหี้ย เช็คอะไรวะ โอ้ มันจะ โอ้ ฉันต้องไปตัดสายไฟเหรอ มันล็อกอยู่ ฉันต้องการโค้ด โอ้ ชิต เอ๊ะ นี่เขาเอามีดออกไปอ่ะ มันจำเป็นมากเลยนะ โอ้ นี่มันไม่มีทางออกเลยอ่ะ บางทีฉันควรที่จะกลับไป เฮ้ ทำไมเธอถึงไม่นอน โอ้ โอ้ สรุปเราเป็นคนที่ โอ้ ชิต ตกใจอยู่เนี่ย เกมสั้นจัดเลยแต่เราอะเป็นคนที่ เราเป็นฆาตกร หรือว่าเป็นคนที่ลักพาตัวนั่นเอง ซึ่งเราได้ลักพาตัวใครคนหนึ่งไปอยู่ใต้ดิน แต่ไม่รู้นะว่า สถานการณ์แรกนี่มันเกี่ยวอะไรนะ ซึ่งเราก็จะไปเล่นอีกที มาเลย ไอพี่น้อง ผมจะไม่ลองซ่อนมีดนะ ปิดหน้าต่าง ปิดระบบความปลอดภัย เอ้ย เปิดระบบความปลอดภัยสิ เอ๊ะ พอดี บอกตอนนี้แม่งเมาส์ดีเฉยเลย เอ๊ะ เอ๊ะ ปิดไฟแล้วฮะ นี่คุณได้ปิดล็อกประตูได้หรือเปล่า ล็อกครับ เคาะประตูทำไมคะ คนงูสวย นี่คุณได้ปิดหน้าต่างไหม ปิดสิ และคุณได้เปิดระบบความปลอดภัยหรือเปล่า เปิดสิ แต่ฉันไม่ได้ซ่อนมีดไว้นะ คุณได้ซ่อนมีดไหม ไม่ เฮ้ โอ้ย เสียงในหูฟังของฉัน มันโคตรจะน่ากลัวเลย เอ๊ะ โอ้ ล้มเหลว มีใครบางคนเข้ามา What the fuck มาก โอเค แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในสถานการณ์ที่2แล้วทุกคน ซึ่งสถานการณ์ที่2นี้เราเป็นคนที่ลักพาตัวใช่ไหม ครั้งนี้ผมจะลอง ที่ว่า ลองนอนไปเลยแบบว่า แบบมีความปลอดภัยนิดเดียวนะ ผมจะไม่เก็บมีดแล้วกันนะ อ่ะ นอนเลย อยากรู้ว่าเราเป็นคนที่ลักพาตัวแล้วเนี่ย เราจะกลัวอะไร ไอ้เหี้ย เฮ้ย บ้านคุณปลอดภัยไหม ไม่ เอ้า ฮะ โอ้ เราจะต้องไปทำให้มันปลอดภัยใช่ไหม งั้นผมคิดว่าผมจะลองนอนไปเลย โอ้ เป็นอะไรที่เจ๋งดีเหมือนกันนะเกมนี้ แต่ระบบ อันนี้ก็ อัน ระบบการหันจอนี่ก็แย่หน่อยนะสำหรับผมอะนะ มาสถานการณ์ที่3ฮะ นี่ฉันอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย แล้วฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง โอ้โห หันจอแบบโคตรจะอืด เชฟต้องออกจากตอนนี้ เลย จะมีคนตายอันนี้ด้วยอะ ไอ้บ้าเอ้ย ตูดเจ้าที่ช่างสวยงามเหลือเกิน เอ๊ะ ไหนดูซิว่าเราจะออกไปได้ไหม แม้แต่แสงไฟยังไม่มีให้กูเลยอะ น่ากลัวมากเลยเกมนี้ มา ออกขึ้นมา ฉันต้องการที่จะออกไป อยากจะลองเอามีดจังเลยอะ เอ๊ะ แต่เราไม่ได้ล็อกประตูอะไรพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ โอ้ มันไม่ล็อก ฉันออกไปได้แล้ว ฮะ เกมก็มีแค่นี้เหรอ เอาละครับผม ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ได้โปรดกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องNIKKI_CHANเลยนะครับผม ซึ่งคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยผมก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน เพราะว่า ผมก็เพิ่งได้ <laughs> ผมก็เพิ่งได้แบบว่า เพิ่งได้ อัพคอมแล้วก็ เมื่อวานก็ลงคลิปไปก็ต้อง รีบนิดหน่อยนะ เพราะว่าผมก็อยากจะลงคลิปให้ทุกคนดูจริงๆแล้วทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมไปแล้วนะครับทุกคน ผมจะคิดถึงทุกคนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ไม่วันไหนก็นี่แหละ ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บว่า